สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางแฟนเพจนกนะคะ และกราบสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาติดตามที่เพจนกนะคะโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์นกวังน้อยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีฤกษ์ดีของอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่เดินทางมารับรถนะคะ Toyota Veloz นะคะ สีขาวมุกลูกค้าได้รับรถก่อนที่จะปิดงานปีใหม่ได้รถพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าลูกค้ารู้จักกับนกทางช่องทางไหนนะคะ แล้วลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ แล้วทำสัญญากี่วันทราบผลนะคะ แล้วก็การวิเคราะห์เคสนกที่นกให้ข้อมูลกับลูกค้าเป็นยังไงบ้าง วันนี้นกอาจจะดูรีบพูดนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าต้องเอารถไปเจิมหลายที่เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ น้องเบลคะน้องบอลคะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ พอดีพี่กำลังอัดคลิปอยู่นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะให้น้องเบลกับน้องบอลนะคะ แจ้งลูกค้าพี่ทางเพจนิดนึงว่ารู้จักกับพี่ทางช่องทางไหนแล้ว การให้ข้อมูลการวิเคราะห์เคสของพี่ แล้วก็การทำงานของไฟแนนซ์ ทราบผลไวแล้วเป็นที่น่าเพียงพอพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะคะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะ
หนูจับด้านข้างนะคะกลัวเดี๋ยวโดน
อันนี้เหรอคะอ๋อ
จากพี่กลัวโดนปุ่ม
เอออ๋อค่ะอันนี้ก็ มีพี่ที่รู้จักแนะนำมานะคะพี่นกบริการดีมากแล้วก็ สอบถามอะไรก็คือได้ข้อมูลเต็มที่แล้วก็รวดเร็วมากค่ะไฟแนนซ์ก็ทำงานเร็วมากคือว่าทุกคนที่ห้างตกใจหมดเลยเพิ่งทำเรื่องไม่กี่วันได้รับรถแล้วก็คือขอบคุณมากค่ะพี่นกทำงานดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องเบลทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อตอนนี้ก็คือเป็นเปิดธุรกิจค่ะขายโทรศัพท์มือถืออยู่ในห้างนะคะที่ Lotus อยุธยาค่ะ
ค่ะใช้คนค้ำไหมคะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะก็คือว่าดีมากเลย
ค่ะ ค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ก็คือว่างงไงเพราะว่าไวมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือรวดเร็วมากมารับรถเลย
ค่ะก็เซ็นสัญญาวันเสาร์นะคะบางไฟแนนซ์เสาร์อาทิตย์เขาไม่ทำงานถึงจะเซ็นสัญญาไปก็ยังส่งงานไม่ได้เราทราบผลกันวันอังคารเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องเองก็ตื่นเต้นแทบจะสิงร่างลูกค้าแล้วนะคะก็คือทุกเคสน้องก็อยากให้มันผ่านไวเนาะการถามสอบถามประวัติลูกค้าก็
ใช่
ถามค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะลูกค้าก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าสอบถามเยอะเพราะอะไรใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณบอลนะคะแฟนน้องเบลเป็นคน
ใช่
สัมภาษณ์เป็นคนแจ้งกับลูกค้าบ้างดีกว่าเนอะพูดตามสบายเลยนะคะเพราะว่าพี่จะไม่มีการเตรียมจะ
ต้องกดเลยวะเนี่ย
จับไว้
ไม่ต้องกดค่ะเพียงแต่อย่าโดนปุ่มนี้
จับไว้
เอาจากที่เราคิดเลยนะคะ
ก็พูดไม่ค่อยเก่งซะด้วยก็พี่นกบริการดีมากครับผมสะดวกรวดเร็วครับผมเป็นกันเองมากครับ
ค่ะ ค่ะมีอะไรจะฝากบอกลูกค้าพี่ทางเพจไหมคะ
ก็สนใจก็ติดต่อพี่นกได้เลยนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเขาไปหานกผิดที่ทำไงอ่ะ นกมีหลายคนมากเลยนกที่ไหนจ๊ะ
พี่นกที่โตโยต้าศูนย์พระอินทร์ครับผม
ค่ะหน้านี้นะคะ คนนี้คนเดียวนะคะ
ครับสะดวกรวดเร็วครับผม
โอเค ค่ะ
การันตีครับ
ค่ะ ลูกค้ารีบไปเจิมหลายที่แล้วก็ต้องรีบไปเปิดร้านขายของนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รักเอ็นดูนกนะคะ นกฝากให้กำลังใจนกนิดนึงนะคะ ด้วยการไปกดติดตาม YouTube นะคะ กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้รับ ข่าวสารทุกๆอย่าง แล้วก็การอัดคลิปผลงานของนกนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้นกนิดนึงนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะที่ YouTube Toyota by Nok นะคะ หรือเข้ามากดไลค์กดแชร์ที่เพจโตโยต้าประตูน้ำพระอินทร์นะคะของนกนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไม่จองไม่เป็นไรปลายปีนี้สิ้นปีนี้ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินทางไปเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ ห้ามการ์ดตกใส่แมสพกแอลกอฮอล์นะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีร่ำรวยกันทุกๆท่านส่งท้ายปี 2565 เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ